ครับ วิ่งมาแต่ รถไฟสถานีรถไฟวาริน วิ่งมาตั้งแต่ตี 4กว่าๆก็ได้แล้วประมาณเกือบ3 กิโลวิ่งมาถึงสะพานแม่น้ำมูลแล้ว สะพานประชาธิปไตย กะว่าจะวิ่งไปถึงขนส่ง <laughs> แต่ไม่รู้ว่าจะไปถึงหรือเปล่า ถ้าขนส่งเนี่ยก็อยู่ จากรถไฟมันก็อยู่เลนระหว่างประมาณเกือบ10 กิโลแหละ10 กิโลหรือ8-9นี่แหละ ครับวิ่งประจำครับ วิ่งมาตั้ง 4-5 ปีแล้ว แต่ว่า ส่วนมากจะวิ่งแค่3 กิโล แล้วนี้เราลองวิ่งดู เมื่อ 2-3 วันที่แล้วก็วิ่งจากบ้านมาไปโคราช ไปแสดงความยินดีให้กับหลานเขา ไปโคราชแล้วก็ไปขอนแก่น ก็วิ่งมาแล้ว9 กิโล จากบ้านกรุงชัย ลืออำนาจจังหวัดอำนาจเจริญ มาแยกลืออำนาจกิโลเมตรที่9วิ่งทั้งหมด9 กิโล แล้วไปแสดงความยินดีกับเขาแล้วรับปริญญาจากพระเทพ ก็วันนี้ก็นั่งรถไฟมา จากโคราชมาลงวาริน ก็วิ่ง มาจากรถไฟ ปกติเคยวิ่งอยู่แล้วก็เลยวิ่ง นี่คือสะพาน ประชาธิปไตย แม่น้ำมูล อุบลราชธานี วิ่งมาแล้วประมาณเกือบ3 กิโล 2 กิโลครึ่ง ก็จะวิ่งไปเรื่อยๆ ปกติวิ่งอยู่บ้านก็ ใช้เวลา1 ชั่วโมงกว่า ระยะทาง6 กิโลไปกลับวิ่งไปกลับนะไม่ใช่วิ่งยาวครั้งเดียวเลยนะวิ่ง ก็กะดูแล้ว อันนี้ก็ถึงแยกน้ำพุ ก็จะวิ่งไปเรื่อยๆ กะว่าจะวิ่งไป ขนส่ง แล้วไปขึ้นรถ ขนส่ง รถตู้ที่ขนส่งไปลงเรืออำนาจ ค่ารถ50 บาท มีแยกน้ำพุ ประชาธิปไตย จะวิ่งไปเรื่อยๆ ต้องวิ่งชิด ขอบทาง เนี่ยเพื่อนๆเยอะ เขาวิ่งประจำ เขาวิ่งประจำเขาจะเร็วกว่าเรา ว่าเรา วิ่งได้ตามอายุของเรา เณรก็ใส่บิณฑบาต ในอีกประมาณสัก40 เมตรหรือ50 เมตรก็จะถึง สนามกีฬาทุ่งนาเชยที่เขาเรียกว่า สนามกีฬาของอุบล ครับขณะนี้พ่อชาลี วิ่งจากรถไฟ สถานีรถไฟวารินชำราบ วิ่งมาประมาณเกือบ3 กิโลกว่าแล้ว อีกประมาณสัก30 เมตร40 เมตรก็ถึง ทุ่งนาเชย กะว่าจะวิ่งไปถึงขนส่ง ขนส่งแถวสี่แยกตะการน่ะ ไปขึ้นรถตู้ ไปถึงนั่นก็คงจะประมาณสัก6 โมงกว่า6 โมง 7 โมง นะครับนี่แยกศาลากลางเก่า ตรงข้ามกับ งานกีฬาทุ่งนาเชย ถามน้องๆเขาแล้วนะน้องๆวัยรุ่นนะที่เขาขี่มอเตอร์ไซค์มา ก็เห็นพ่อวิ่งพ่อก็แวะมาถามว่าพ่อให้ผมช่วยอะไรหรือเปล่า นะ เพราะว่าพ่อ ขอบคุณมากนะลูกพ่อจะวิ่งเอา พ่อจะวิ่งเอาวิ่ง ไปถามน้องเขาว่าจาก สถานีรถไฟนี่มันไป ขนส่งนี่ประมาณสักกิโลถามน้องเขาว่า เขาอยู่ในระหว่าง9 กิโล 10 กิโล อันนี้รถเทศบาลรถน้ำเข้ามา เราใช้ความระมัดระวังอยู่แล้วล่ะการวิ่งเนี่ยยกมือด้วย คือ นี่คือสนามทุ่งนาเชย ขวามือเนี่ย ซ้ายมือจะเป็นศาลากลางก่อน เมื่อ 5-6 ปีที่ผ่านมาก็ เคยมาทำใบสปอร์ตอยู่นี่แหละสปอร์ตไปประเทศญี่ปุ่นหาเยี่ยมลูกสาว เดี๋ยวขยายไปที่ศาลากลางใหม่ ไม่ทราบว่าบ้านอะไรไปทางยโสธรนะเส้นนั้นถนนเส้นนั้น วิ่งไปอีกประมาณสัก10 กิโล เขาย้ายไปทางโน้นเลย ไปต่อใบสปอร์ต นี่ แยกสนามกีฬาทุ่งนาเชยนะ ครับ แยกสนามกีฬาทุ่งเถยแล้วก็จะเลยวิ่งต่อแล้ว วิ่งต่อไปถึงขนส่งเลยเห็นวิ่งมาแล้วประมาณสักเกือบ4 กิโล มาจากโคราชครับ <laughs> เลยไม่ได้เปลี่ยนชุดอะไรเลย ก็วิ่งกะว่าจะกลับบ้านลืมหน้าแล้วไปถึงขนส่งแล้วก็จะ นั่งรถตู้ ราคารถตู้ก็50 บาทจากขนส่งอุบลไปถึงลืมนาจ พอถึงลืมนาจแล้วจะขับจักรยานจอดไปที่ บ้านญาติอยู่ตลาดลืมนาจก็จะกลับบ้านแล้วจากลืมนาจไปบ้านก็9 กิโล ร้านของตัวเองกับลูกๆอ่ะร้านต้นจิกอาหารตามสั่ง ครับขอบคุณมากครับเพื่อนๆครับที่มาเข้าชมไม่ว่าจะเป็นทางเฟซบุ๊กกลาง ทางไลน์TFC เป็นเพื่อนน้องๆ ที่อยู่ฝั่งลาวอยู่หลานๆที่อยู่สหรัฐอเมริกาอยู่ลูกสาวที่อยู่ญี่ปุ่น นะขอบคุณมากครับอย่าลืมเจอกันคลิปหน้าครับ